สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะท่าเรืออะไรนะ ท่าเรืออะไร
อ้าวท่าเรือคลองเตยครับ
ไม่ใช่
ท่าเรือแหลมศอกครับผม
เออท่าเรือแหลมศอกที่จังหวัดตราดตาตาตา
ตราตาตาตาราดาตาตาราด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 า
เออ
ตลกมากว่ะ
ก็เดี๋ยวไปขึ้นเราไปขึ้นเรือนะคะ ไปที่เกาะกูด เกาะกูด
โอ้ผีบ้าเข้าไป
ทริปนี้มาเกาะกรูดนะคะ แล้วเดี๋ยวไป ดูกัน ไปจ้าไป ขึ้นเรือกันนะคะ ไปที่เกาะกูด แรงมาก เรากำลังนั่งเรือไปที่เกาะแล้วนะคะ
แต่แฟนมันรวยเว้ยบอกเมียมันรวย เมียมันสามแปด
ถึงแล้วที่นี่อะไรนะ
เกาะกูด
เราใส่เสื้อชูชีพไง
เกาะสวัสด
ก็ให้จู
เกาะสวัสดิ์หาดสวัสดิ์
ถึงเกาะกูดแล้วนะคะ เกาะกูด ถึงแล้ว นั่งเรือชั่วโมงกว่า หัวฟูเลยได้ผมทรงใหม่นะ
ไปไปแล้ว
แล้วก็ไปขึ้น รถสองแถวต่อไปที่พักกันนะจ๊ะ ถึงที่พักแล้วนะคะ ไหนอยู่ในห้องเนาะห้องมินิ มินิ แล้วก็ได้กุญแจห้องเป็นน้องยิ้มอันนี้มานะจ๊ะ อยากไปดูบรรยากาศข้างนอก เราจะได้
เจนนี่พังงานครับ เกาะพังงาน
อะไร
เจนนี่พังงาน เอ้ยปอตังเขาปะ
เราก็จะได้ห้อง นี่นะคะ ติด ติดบึงหนองคลองไข่ นี่นะจ๊ะ เป็น
กล้องไม่ต้องเอาไปนะ
บังกะโลเนาะ ใช่ใช่ อืมน้องยิ้มเปิดเข้าห้องกันนะจ๊ะ
ไปล็อก
เก็บของในที่พักเสร็จแล้วนะคะ แล้วหาออกมาหาข้าวกินกันนะจ๊ะ ข้างทางบอกว่าธรรมชาติสุด ธรรมชาติปะ ป่าไม้
ตัวอะไร
ดูดิงูทางไปไหนก็ไม่รู้ ธรรมะ ธรรมะ อ้อ แสงแดดวิตามิน ยามบ่าย วิตามิน เอหนึ่งแซดนะคะ
ใคร
วิตามิน ธรรมะ ริมคลอง เอ้ย ริมอะไร
เออ
อยู่ไหน
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาเลยเหรอ
เดี๋ยวไปพายเรือเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ๋วไม่ยอม
พายเรือพายเรือ
เห็นกระเป๋าใหญ่
สั่ง
ไม่บอกเนี่ยนะพี่
ๆมันจะถอยหลัง
ซ้อมพายเรือ
ไปไหน
นี่ไปนั่งข้างหลังเนี่ย
ซ้อมพายเรือ
นั่งมันพายพายดีกว่า
จัดเรือให้เขาลงไปนั่งก่อนดีกว่า
ปลาด้วยปลาไม่
ป่าวะ
ปลามาโดนขึ้นเหรอ
จัดเรือให้เขาลงไปนั่งให้เรียบร้อย
ตายไปเลย
safe ดีกว่า
จุ่มจุ่มน้ำ
ซ้อมพายเรือ ตัว ตัวอะไรเนี่ย
ลึกอยู่ลึกอยู่ไม่ถึงหรอก
ซ้อมพายเรือ
ไอ้เหี้ย
ไม่จมไม่จมเกียบอยู่
นั่งเลย
ตรงไหนอันตรงไหน
ท้ายตัวท้ายเลย
แล้วพายไปไหนบอก
มีคนพายเรือให้ด้วยนะแจ๊ <laughs> พายไปค่ะ กลับกล้องได้ไหมอ่ะ ไปเร็ว เจลมาเจลจับจุด
ธรรมชาติ
ได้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 อยู่ได้อยู่
อุ้ยยาเส้น
สวยสวยสวย แสงเนี้ยสวย
แค่เกาะซ้ายมือ
วันนี้เราก็มา
เหมือน ไม่มีแป้นเหยียบนี่ไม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 ่ค่อย
ลอยเรือลอยเรือ
ไม่มีแป้นเหยียบ
ลอยเรือนะจ๊ะ อันนี้โดดน้ำแล้ว
ต้องดูต้องดูหนัง มันโคเค็มปะ
ไม่นะ
ทะเล
ดับมันไม่ค่อยมี
ปกติ
ฮะ
คลื่นด้วยแหละ
ใช่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่ผมเห็นนะไอ้ไอ้ที่มีคลื่นคลื่นมันก็ต้องเบาลง
ทะเลน้ำใสมาก
ใช่ใช่
อร่อยเรือนะจ๊ะ
ไม่ไม่ผมดูเขา
ปลาเต็มเลย น้ำใสมาก เห็นปลาไหม เสียดายไม่ได้เอาโกโปรมาจะลงไปถ่ายข้างล่างซะ
อ่ะน้ำยังใสอ่ะเออ นี่ใครแล้วนี่นี่ โต้พาขึ้นมาเดินข้าม เดินไปน้ำแค่นี้แล้วอ่ะ กลับแล้วมันเดินขึ้นมาแบบ เราไม่ต้องเร่งแล้วเร็วก็ได้ไปเรื่อยๆไปหาดโน้นไปหาด
ระวังเรือ
เอาใจฟ้าไม่ต้องกลัว
เอานี้เดี๋ยวดีกว่า
นะเราดีกว่า
ตอนนี้ก็เปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่า ลงมาเล่นน้ำตรงนี้ ไม่อยากจะไม่เล่นไม่ได้นะคะเพราะว่าทะเลแบบว่าใสใสมากสวยด้วย เห็นไหม ใสมาก คนไม่ค่อยมีนะตรงเนี้ยเหมือนตรงนี้จะเป็นเหมือน หาดส่วนตัวนิดนึงนะ เพราะว่าคนไม่ค่อยมีเลยเงียบมากนะคะ แดดก็จะแรงนิดนึงทริปนี้ก็เหมือนอาบแดดไปเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยสมออยู่นี่